สวัสดีครับ สวัสดีหลังจากที่หายกันไปนานนะครับ หลายๆเดือนนะครับ เพราะว่ามีปัญหาเรื่องเวลานะครับ ก็เลยไม่ได้ลงคลิปนะครับ มารอบใหม่รอบนี้สัญญาว่าจะลงคลิปนะครับ ให้ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็จะไม่หายไปไหนอีกนะครับ นี่ก็ผมก็มาแต่งกิ่งนะครับ แต่งกิ่งแต่งแขนงนะครับ หลังจากตัดลูกเสร็จแล้วก็พักฟื้นต้น เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำนะครับ วิธีการทำยอดนะครับ ยังไงก็ฝากสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วย แล้วก็คนเก่าก็กลับมาดูคลิปได้นะครับ เดี๋ยวมีเทคนิคปุ๋ยยาวิธีการปฏิบัติยังไง เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ผมไม่ได้สอนใครนะครับ ผมแค่แนะนำนะครับ เป็นประสบการณ์จากชาวสวนนะครับ จากชาวสวน พูดภาษาชาวสวนนะครับ ไม่ใช่นักวิชาการ ไม่ใช่คนขายปุ๋ยขายยานะครับ พูดจากประสบการณ์ที่ทำและได้ผลจริงนะครับ ก็ลองนะครับ ลองนำไปดัดแปลงใช้หรือผสมผสานกับอาจารย์ท่านอื่นๆนะครับ แต่ส่วนตัวผม <laughs> อย่าเรียกผมอาจารย์นะครับ ผมแค่ชาวสวนคนหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะไปฟังในเนื้อหาสาระยังไงก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานของผมนะครับ แล้วก็ใครนะครับที่เข้ามาไม่ว่าจะอยู่ภาคไหนยังไงคอมเมนต์เข้ามาถามได้เลย ไม่เกี่ยวกับสาระในคลิปนั้นๆ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคตะวันออกภาคใต้ยะลาอะไรหลายๆท่านก็เข้ามาสอบถามนะครับ ไม่ว่าจะทำดอกทำยอดชุด2หรือทำอะไรอยู่ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลย เพราะว่าผมตอบทุกคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ หลังจากตัดลูกเสร็จนะครับ ตัดลูกเสร็จต้องพักฟื้นต้นก่อนนะครับ อย่าเพิ่งทำอะไรนะครับ ให้พักฟื้นต้นสัก 15 วันนะครับ เพื่อให้ต้นมัน reset ก่อน ให้เขาได้พัก ให้เขาได้ <coughs> reset ต้นของเขาก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าของใครนะครับเป็นหลายชุดหลายรุ่น แต่ไม่ห่างกันมากนะครับ แนะนำให้รวบ บางทีอาจจะรอก่อน รอชุดหลังก่อน อาจจะเป็น 20 วันก็ได้นะครับ แต่ถ้าของใครห่างกันเกินประมาณเป็นเดือนหรือเดือนกว่า ก็จำเป็นต้องแยกชุดทำนะครับ พอตัดลูกเสร็จนะครับ พอพักต้นแล้วนะครับ 15 วันใส่ปุ๋ยเพื่อสะสมไนโตรเจนนะครับ การใส่ปุ๋ยจะใส่2รอบนะครับ ใส่เพื่อสะสมแล้วก็ใส่เพื่อส่งเสริมนะครับ ส่วนตัวนะครับที่ผมใส่สะสมไนโตรเจนก็คือผมจะใส่ยูเรียนะครับ คือ 4600 ผมจะใช้ตัวที่ไนโตรเจนสูงที่สุดเลยนะครับ เพื่อสะสมนะครับ พอ ใบเริ่มปลิแดงถึงจะใส่ปุ๋ยส่งเสริมก็คือสูตรเสมอนะครับ ผมจะไม่ใส่ตัวหน้าที่สูงอีกรอบหนึ่งนะครับ เช่นถ้าเราใส่ยูเรียซ้ำอีกรอบหนึ่งหรือ 2577 นะครับ จะเกิดการถ่ายใบขั้นรุนแรงนะครับไม่อยากให้ถ่ายใบทั้งหมดจะให้ถ่ายใบแค่ประมาณ 60% ประมาณโดยประมาณนะครับ แล้วก็ยานะครับ เราใส่ทางดินแล้วก็ทางใบเราก็ต้องสะสมไปพร้อมๆกันนะครับ ทางใบนะครับชุดสะสมทางใบนะครับก็จะมี 4600 1 กิโลก็คือปุ๋ยยูเรียนั่นแหละ นะครับ1 กิโล สาหร่ายนะครับสาหร่ายแล้วก็แคลเซียมโบรอน ชุดสะสมทางใบนะครับก็คือจะมียูเรียก็คือ 4600 นั่นแหละ สาหร่ายแคลเซียมโบรอนนะครับยูเรียใส่1 กิโลกรัมนะส่วนตัวผมใช้1 กิโลกรัม สาหร่ายตามฉลากนะครับแล้วแต่บริษัทแคลเซียมโบรอนก็แล้วแต่บริษัทนะครับ ผมจะใส่แค่นี้แล้วก็มียาฆ่าเพลี้ยไฟนะครับเราต้องล้างเพลี้ยไฟในแปลงก่อนนะครับก่อนที่ยอดจะมา พอยอดมาแล้วอะเพลี้ยไฟมันจะระบาดหนักแล้วก็มาเยอะมาแรงนะครับ ยาฆ่าเพลี้ยไฟ มีให้เลือกใช้หลากหลายนะครับหลากหลายหลายตัวนะครับ โอเมโทเอตก็ได้นะครับอะบาเมกตินก็ได้ อิมิดาคลอพริดก็ได้นะครับ เราจะฉีดสะสมโดยใช้ปุ๋ยตัวเนี้ย ประมาณ 2-3 รอบ นะครับแล้วแต่ว่ายอดจะมาช้าหรือเร็ว นะครับ พอแตกยอดแล้ว เป็นหางปลาทูแล้วนะครับ ให้ใส่ปุ๋ย ชุดส่งเสริมนะครับก็คือจะให้มันสมบูรณ์นะครับแล้วก็โตแล้วก็แตกเยอะก็คือใส่สูตรเสมอนะครับ แล้วทางใบก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ทางใบที่ผมใช้นะครับ ก้มๆเงยๆนิดนึงนะครับจดสคริปต์มา <laughs> กลัวตกหล่นนะครับ ชุดที่ฉีดเพื่อส่งเสริมนะครับผมก็จะเพิ่มจิบเบอริลินมานะถอดยูเรียออกนะครับยูเรียไม่ใส่แล้ว นะครับจะใส่จิบเบอริลิน สาหร่ายแคลเซียมโบรอนแล้วก็ปุ๋ยน้ำหรือปุ๋ยเกล็ด สูตรเสมอนะครับเพื่อส่งเสริมให้ใบโตแล้วก็ยาฆ่าเพลี้ยไฟและยาฆ่าเพลี้ยจักจั่นนะครับ ช่วงนี้ผมใช้โอเมโทเอตนะครับเพราะว่ามันจะได้ทั้ง เพลี้ยไฟและก็เพลี้ยจักจั่นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่พาไปดูตอนต้นคลิปนะครับคือ การตัดแต่งกิ่งนะครับ เราควรทำในช่วงที่เป็นหางปลาทูนะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมนะครับพอเราตัดแต่งกิ่งหรือแขนงออกไปในช่วงที่เขาแตกแล้วแตกยอดแล้ว มันจะไปเป็นการกระตุ้นนะครับ เพราะว่าเขาจะแตกใบแตกยอดออกมาเพื่อทดแทนใบที่หายไปที่เราตัดแต่งกิ่งออกไปนะครับ จะทำให้ใบสามารถแตกได้เยอะ แล้วก็แตกได้ทั่วทรงพุ่มนะครับ ไม่แนะนำให้ตัดแต่งกิ่งเลยนะครับ หลังจากตัดลูกเสร็จยังไม่ต้องตัดแต่งกิ่งก่อนนะครับ เพราะว่าจะทำให้สูญเสียพลังงาน เราต้องสะสมอาหารมาก่อน มาพอก่อน จนแตกยอดแล้วค่อยตัดแต่งกิ่งนะครับ เนื้อหาคลิปวันนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับ ขาดตกตรงไหนสงสัยอะไรยังไงตรงไหนก็คอมเมนต์เข้ามาถามได้เลย ตอบทุกคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ถ้าไม่เข้าใจผมแนะนำให้ย้อนกลับไปฟังอีกรอบนึงนะครับ เพราะว่าผมอาจจะพูดเร็วนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าพูดช้ามันจะเยินเยอะนะครับสำหรับคนที่มีประสบการณ์หรือว่ามีพื้นฐานอยู่แล้ว เขาจะบอกว่าคลิปมันเยินเยอะ ถ้าผมพูดช้านะครับ ถ้ามือใหม่ก็ดูอีกรอบนึงไม่เข้าใจก็คอมเมนต์เข้ามาถามนะครับ คลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับ การทำทุเรียนไม่ได้ยากอย่างที่คิด ยังไงกดติดตามไว้ มีอะไรดีๆ ก็จะมาแนะนำเรื่อยๆครับสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ สวัสดีครับ